สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมพามาถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่ Flower Lover ครับ ค่าเข้าชมคนละ ห้าสิบ บาท เด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปีเข้าฟรี มีบริการพร็อพฟรีทั้งช่อดอกไม้และตะกร้าดอกไม้ครับ มีภาพถ่ายให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยครับ สวนดอกไม้ Flower Lover เป็นสวนของดอกคัตเตอร์บนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ที่นำมาแต่งสีสันจากดอกคัตเตอร์ที่มีดอกสีขาว นั่นทำให้ทุ่งดอกคัตเตอร์แห่งนี้เป็นทุ่งดอกคัตเตอร์ที่มีเสน่ห์แตกต่างไปจากทุ่งดอกคัตเตอร์ที่สวนดอกไม้แห่งอื่น ทุ่งดอกคัตเตอร์สีแดงล้วน สามารถเก็บภาพได้อย่างสวยงาม ทั้งฉากหน้าและฉากหลัง ทุ่งดอกคัตเตอร์สลับสี ให้ภาพและสีสันที่สดใสฉูดฉาด สร้างความแตกต่างกับภาพทุ่งดอกไม้แห่งอื่นๆได้เป็นอย่างดี ทุ่งดอกคัตเตอร์สีน้ำเงินล้วน ถือเป็นทุ่งที่มีขนาดกว้างขวาง เก็บภาพได้งดงามทั้งฉากหน้าและฉากหลัง หรือใครจะนำโดรนมาถ่ายมุมแบบ Bird Eye View ก็จะได้ภาพมุมสูงที่สุดอลังการ มีชิงช้าเป็น prop เพิ่มความเก๋ไก๋ได้อีก ดอกหญ้าก็ถือเป็นมุมถ่ายภาพอาร์ตๆได้อีกเช่นกัน มีโต๊ะให้นั่งปิกนิกจิบไวน์เป็น prop ให้ด้วยนะ แปลงที่กำลังปลูกจะเป็นแปลงดอกไม้ที่จะนำมาแทนที่กับแปลงเดิม หมุนเวียนอยู่แบบนี้ ถ่ายรูปกันจนเหนื่อย ก็มีที่ให้นั่งพัก พร้อมซุ้มคาเฟ่เล็กๆ สั่งเครื่องดื่มได้ในราคาย่อมเยา สวนดอกไม้ Flower Lover เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาเก็บภาพกันตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าไปจนถึง หนึ่งทุ่ม จุดเด่นคือสีสันอันหลากหลายของดอกคัตเตอร์ที่นำมาแต่งสี สร้างความโดดเด่นและความแตกต่างได้เป็นอย่างดี สำหรับสายสวย สายถ่ายรูปต้องห้ามพลาดสวนแห่งนี้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ